อันหนึ่งที่สำคัญผมเห็นตัวอย่างมาเยอะ ทำแล้วไม่ทำต่อเนื่อง อันนี้ก็น่าเสียดาย เหมือนจุดพลุขึ้นมาละเฮ้ยแบรนด์นี้มีตัวตนคนเริ่มรู้ละแล้วหาย หายนี่คือไม่มีทางเท่าเดิมนะครับแบรนด์เวลาที่ไม่ทำมันคือการถดถอยนะฮะผมบอกได้เลยโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จแบบเขาแบบคนที่เราทำตาม น้อยมาก ในเมื่อมันถูกทำไปแล้วอะฮะ
เชื่อว่าปัจจุบัน SME ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องการตลาดโดยเฉพาะ digital marketing มากขึ้น แต่อาจจะมี SME ส่วนใหญ่ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมธุรกิจจำเป็นจะต้องสร้างแบรนด์ทำไมธุรกิจจำเป็นจะต้องมี creativity การสร้างแบรนด์มันเป็นแค่การมีนามบัตร การมีโลโก้ หรือการมีแค่ Product Design ที่มันสวยหรือเปล่า จริงๆ อยากจะบอกว่ามันมีมิติที่ลึกกว่านั้น แล้วถ้า SME เรามี creativity มันจะทำให้เราสามารถเพิ่มศักยภาพและขีดจำกัดของตัวธุรกิจได้อีกมาก วันนี้ผมอยู่กับพี่จอนจาก audacitybkk เป็นบริษัทที่เป็น Creative Agency ขนาดเล็ก แต่โปรไฟล์ไม่เล็ก วันนี้อยากจะมาชวนพี่จอนคุยว่า Branding กับ Creativity สามารถยกระดับธุรกิจ SME ได้อย่างไรบ้าง พี่จอนครับ Audacity Bangkok เกิดมาได้ยังไงครับ
เกิดจากคนที่ชอบงานครีเอทีฟนะครับรวมตัวกันหลายๆคน ต้องบอกอย่างนี้ครับงานครีเอทีฟที่ผมบอกที่คนชอบไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นครีเอทีฟด้วยเพราะว่าจะเปิดเอเจนซี่หรือบริษัทที่ทำเรื่องของ Marketing สักที่หนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถมีครีเอทีฟอย่างเดียวอยู่ได้นะครับใน Audacity เราเนี่ย เรามีคนที่รักและชอบงานครีเอทีฟรวมๆกันทุกแผนกตั้งแต่ Client Service ตั้งแต่เรื่องของ Strategic Planner นะครับแล้วก็เรื่องของ Production Head of Production ทุกคนที่เป็น Head เนี่ยเราชอบเหมือนกันเราชอบงาน Creative เวลาเราเห็นงานดีๆแล้วเราเอามาแชร์เราเอามาเล่ากันนะครับ
ผมว่า SME ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่า เอเจนซี่คืออะไร อยากให้พี่จอนอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเอเจนซี่คืออะไรมันมีกี่แบบ
โอเคเอเจนซี่เนี่ยครับถ้าแปลตรงตัวก่อนรากคำของมันคือ agent หรือตัวแทนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวกลางในการทำงานนะครับในด้าน Marketing ยกตัวอย่างเช่นรูปแบบของงานการตลาดเพื่อการสื่อสารเราอยากจะของเราทำของขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง เราอยากจะทำให้คนรู้ว่าของของเรามีขายอยู่ในตลาดแล้วนะ ถูกไหมครับเราก็ต้องทำการตลาดและไม่ใช่เอาไปวางใน shelf เฉยๆ ต้องไปหาเอเจนซี่หรือตัวแทนที่จะช่วยทำแผนให้เกิดขึ้นเป็นชิ้นงานจริงนะครับซึ่งเอเจนซี่ไม่ได้มีทุกอย่างอยู่ในตัวเองเพราะเขาเป็นแค่ตัวแทน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเอเจนซี่นั้นไม่มี planner หรือคนวางกลยุทธ์เขาก็เป็นตัวแทนไปหาคนวางกลยุทธ์มา แต่เขาจะเป็นตัวกลางในการทำงานกับฝั่งลูกค้าที่เป็นเจ้าของสินค้า เขาไม่มี Production House ในตัว เขาก็ต้องไปหา Production House เพื่อผลิตจะเป็นหนังก็แล้วแต่ หรือจะเป็นสตูดิโอถ่ายภาพ เป็นตัวกลางที่จะไปเชื่อมทุกๆอย่างแล้วทำให้ได้ชิ้นงานโฆษณา
เหมือนเป็น partner กับ SME partner กับเจ้าของธุรกิจในการทำให้ได้ตาม Objective ที่ถูกตั้งไว้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับนั่นเป็นเหตุผลที่เวลาเราเรียกเนี่ยครับ ลูกค้ามักจะเรียกว่าผมมี agency partner เป็นบริษัทนี้ เป็นต้น ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า agency partner
ทีนี้เราเข้าใจกันมาตลอดว่าบริษัทที่จะใช้เอเจนซี่ต้องเป็นบริษัทขนาดใหญ่เป็นมหาชนหรือเป็น global brand SME จำเป็นต้องใช้เอเจนซี่ไหมครับเราทำการตลาดเองไม่ได้เหรอเราก็เห็น SME ส่วนใหญ่ทำการตลาดเอง
การตลาดเนี่ยครับคำนี้มันกว้าง มันมีหลายรูปแบบแล้วก็หลายสื่อยิ่งปัจจุบันเป็นดิจิทัลแล้วเนี่ยสื่อมันนับไม่ถ้วนแล้ว นะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนจะมีแค่ทีวีเรดิโอหนังสือพิมพ์ สื่อกลางแจ้งตายตัว วันนี้มันมีเป็นร้อยเป็นล้านอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยของบางอย่าง ลูกค้าทำเองหรือเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าทำเองคล่องตัวกว่า อันนี้จริง ด้วยรูปแบบปัจจุบัน เช่นการซื้อ ad หรือการ boost ad ต่างๆ ตามแพลตฟอร์มโซเชียลเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้รูดบัตรเครดิตก็ได้แล้วเนี่ยมันผมว่าด้วยรูปแบบมันออกแบบมาให้ทำเอง นะครับแล้วก็การดูผลการแบบ retargeting การที่แบบอ่ะยิงไปแล้วไม่ work เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยน target เปลี่ยนเงินโยกย้ายเงินทุกอย่างมันทำได้ง่าย ผมว่าอันเนี้ย ออกแบบมาเพื่อทำเอง แต่มันก็มีส่วนนะครับแต่มันก็มีส่วนที่
แสดงว่า ครับ
เอาเวลาของเราไปขยายธุรกิจดีกว่า งานที่มีความจุกจิกเยอะขั้นตอนเยอะหลายปาร์ตี้ต้องติดต่อคนนู้นคนนี้คนนั้น ผมว่างานบางอย่างให้ผู้เชี่ยวชาญทำดีที่สุด
บางทีเราอยากติดต่ออินฟลูเอนเซอร์หลายคนแต่เราไม่รู้ว่าจะ brief เขายังไงเราจะวางกลยุทธ์ยังไงเราจะมี message ยังไงเอเจนซี่สามารถมาช่วยได้รวมไปถึงคิดแคมเปญการตลาดด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับที่เมื่อกี้คุณต่อบอกผมว่าเป็น point หนึ่งที่หลายคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานกับเอเจนซี่มาก่อนเนี่ยอาจจะมีกำแพงนะครับที่รู้สึกว่าแบรนด์เราเล็ก เราใช้เอเจนซี่ไม่ไหวหรอก fee แพงหรืออะไรต่างๆเอเจนซี่มีหลายรูปแบบครับและมีหลายขนาดด้วยเอเจนซี่ที่ทำเชี่ยวชาญเรื่อง Storytelling ถ้าคุณอยากให้แบรนด์ของคุณมีเรื่องราวมี character คนรู้ว่าแบรนด์คุณไม่ใช่ขายเสื้อยืดเฉยๆ แบรนด์คุณมีจุดยืนนะ เช่นรักสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือทำอะไรเพื่อสังคม แบรนด์เสื้อผ้านี้อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวว่า แบรนด์เรา มีเรื่องราวเป็นยังไงเนี่ยควรจะใช้ Creative Agency ที่เชี่ยวชาญเรื่องของ Storytelling แต่ถ้าบางสินค้า คิดว่าสินค้าของเราดีอยู่แล้ว มีจุดขายที่ชัดเจนแล้ว เราอยากจะทำให้สื่อต่างๆ เอาไปลงเยอะๆเลย เราอาจจะต้องจ้าง Media Agency แทน
เพราะเขาจะมี connection กับบิลบอร์ด connection กับป้ายดิจิตอลต่างๆ
เป็นเรียกว่ามี connection กับสื่อโดยตรงทำให้เงินที่ใช้สมมุติถ้าใช้กับเอเจนซี่ที่ไม่ใช่ Media Agency อาจต้องใช้เงินจำนวนเท่านี้บาท แต่ในขณะที่ถ้าไปใช้ Media Agency คุณใช้เงินแค่ 50% ของ budget นั้นเท่านั้นเอง
สำหรับคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ อาจจะนึกภาพไม่ออกแต่จริงๆอยากจะบอกว่า chain ร้านอาหารขนาดใหญ่เนี่ย ล้วนมีเอเจนซี่ดูแลด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น Marketing Agency Media Agency PR Agency ในการจะออกข่าวประชาสัมพันธ์แคมเปญทั้งหลาย ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการตลาดแบบ Local Store Marketing การตลาดแคมเปญ ลดราคาพวกนี้เป็นทีม in-house เขาก็จะแบ่งกันออกไป ทีนี้เมื่อกี้พี่จอนพูดว่าเอเจนซี่จริงๆก็สามารถมาช่วยในเรื่องของ การสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ ให้มันชัดเจนมีจุดยืนมากขึ้น อยากจะถามพี่จอนว่าจริงๆแล้วคำว่าแบรนด์คืออะไรในมุมมองของพี่จอน
ผมว่าคำว่าแบรนด์มันไม่ใช่แค่ชื่อบริษัทนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่โลโก้ด้วย เพราะว่าลำพังเฉพาะเสียงหรือภาพ มันไม่ได้มีคุณค่าอะไร แต่ว่าเรื่องราวข้างหลัง story behind จุดยืนของโลโก้นี้ของชื่อบริษัทนี้ แนวคิดของการมาเปิด บริษัทนี้มันสำคัญกว่า แล้วก็สำคัญยิ่งกว่านั้นคือจำเป็นที่จะต้องถ่ายทอดเรื่องราวของแบรนด์แบรนด์นั้นนะให้คนอื่นรับรู้ด้วย
แสดงว่าถ้าเกิดแบรนด์ไหนที่มี story มันก็จะมีจุดจดจำและจุดแตกต่างออกจากคู่แข่งทันที
ใช่ครับ แล้วก็เป็นเหมือนกรอบ ให้กับเจ้าของแบรนด์ด้วยให้รู้ว่าเราควรจะสื่อสารออกไปแบบไหน ที่มันตรงกับ character เรา
ที่แสดงว่าถ้า SME มัวแต่ขาย Product แล้วโฆษณาว่าสินค้าฉันดียังไง ฉันมี service แบบไหน นั่นมันคือการขายแบบมิติเดียว แล้วสุดท้ายถ้าสินค้าเราดันไม่แตกต่างจากคู่แข่งอีก ลูกค้าก็จะเลือกที่ราคาเป็นที่ตั้ง
ถูกต้องฮะ
แต่ต่อให้สินค้าเราจะเหมือนคู่แข่ง
ครับ
แต่ถ้าเรามีจุดยืนหรือมีแบรนด์ที่มันมีความชัดเจน ลูกค้าที่ชอบเราจะเต็มใจมาจ่ายเงินกับเรา
แน่นอนครับ เพราะว่าของเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในธุรกิจหรือ market ที่ของเหมือนเหมือนกันแล้วทดแทนกันได้ brand story หรือ character ของแบรนด์ยิ่งสำคัญมาก อันหนึ่งที่สำคัญผมเห็นตัวอย่างมาเยอะ ทำแล้วไม่ทำต่อเนื่อง อันนี้ก็น่าเสียดาย เหมือนจุดพลุขึ้นมาละเฮ้ยแบรนด์นี้มีตัวตนคนเริ่มรู้ละแล้วหาย หายนี่คือไม่มีทางเท่าเดิมนะครับ แบรนด์เวลาที่ไม่ทำมันคือการถดถอยนะฮะเพราะคนอื่นเขาทำ และเขาเป็นที่พูดถึงแทนเรา
แสดงว่าการสร้างแบรนด์ไม่ใช่แคมเปญแต่การสร้างแบรนด์คือจุดยืนที่เราบอกว่าเราจะทำสิ่งนี้ไปตลอดแล้วเรา
ถูกต้อง
ต้องสื่อสารออกไปด้วย
ใช่ครับ ผมยกตัวอย่างแบบสุดโต่งเลย Nike
อืม
กับ Adidas ถามคุณต่อว่าคุณต่อใส่ Nike เข้ายิม ให้คุณต่อใส่ Adidas เข้ายิมแทนได้ไหม
ถ้าได้
ก็ได้ ถูกไหมครับ มันทดแทนกันได้ แต่ การทำแบรนด์ของ Nike ทำให้ผมรู้สึกว่าแบรนด์ของ Nike ผมเข้าถึงง่าย just do it ใช่ไหมครับ โฆษณาหลายอันที่บอกแพ้ชนะไม่เกี่ยว performance ไม่ต้องดีก็ได้ ขอให้มีความตั้งใจที่จะลงมือทำ just do it ในขณะที่ Adidas สำหรับผม professional ผมเห็นเมสซี่ ผมเห็นความแบบ เอาชนะ ซีเรียสของนักกีฬา ถ้าเป็นผมณตอนนี้ต้องเลือก 2 ยี่ห้อ ผมเลือกไนกี้ทั้งที่รองเท้าใส่เล่นกีฬาได้เหมือนกัน
แสดงว่า SME ถ้าอยากสร้างแบรนด์ให้มันดี ต้องมีเป้าหมายและแผนงานที่ชัดเจนก่อน
ใช่ครับ
ไม่งั้นอยู่ดีๆบอกว่าเฮ้ย สร้างแบรนด์ให้หน่อยดิ ไปไม่เป็นเหมือนกัน
ไปไม่ได้ฮะแล้วเราก็ต้องคุยกับเจ้าของแบรนด์เยอะๆว่า เรื่องราวที่เขามาเปิดคืออะไร ไอเดียอยู่ในนั้น มีคนที่เคยบอกกับผมอันนึงที่เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ เรื่องของครีเอทีฟว่า ครีเอทีฟจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ เมื่อจำเป็นและใช้ในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ย ดีที่สุด มันไม่จำเป็นต้องเป็นครีเอทีฟจ๋าสุดโต่งอะไร ให้ treat มันเหมือนเป็นบีบมะนาวบนข้าวผัด
อืม อืม
โรยพริกแดงๆที่อยู่ข้างบนของไข่ ให้มันดู appetite ให้มันดูน่ากินครีเอทีฟคือ spice ที่มาเติมให้มันมีสีสันให้มันมีรสชาติ แต่ทั้งหลายทั้งปวงแผน marketing หรือแผนการตลาดคือหัวใจหลักมากกว่า
ครีเอทีฟหรือการสร้างแบรนด์ส่วนหนึ่งมันเกิดมาได้เพราะวิกฤต หรือเพราะ ความจำกัดในเรื่องของแบบโอกาสอะไรทั้งหลายถูกไหมครับแสดงว่า
ถูกครับ
เมื่อไหร่ที่คนมีความขาดแคลนครีเอทีฟมันจะเกิด
ถูกครับ อุปสรรคเนี่ยแหละครับคุณต่อ อุปสรรค ข้อจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเวลางบประมาณ การแข่งขันสูงของคู่แข่งก็แล้วแต่ พวกเนี้ย มันบีบให้เราต้อง ทำอะไรบางอย่างที่มันนอกเหนือกฎเกณฑ์
อืม อืม
แล้วก็ต้องใช้ creativity ครับในการแก้ไขปัญหา
แต่เรากลับไม่ค่อยได้เอา creativity มาใช้กับธุรกิจโดยเฉพาะ SME มันเป็นเรื่องแปลกนะครับ
อื ผมว่าอาจจะ ส่วนหนึ่งนะครับ SME หลายคนที่ไม่กล้า อาจจะเป็นเพราะความกลัว แน่นอนนะครับโดยเฉพาะถ้าเรากู้มา ถ้าเราผู้ถือหุ้นหลายราย อยู่กับเรา ทุกคนกลัวล้มเหลวคุณต่อ แล้ว โดยเฉพาะคนที่ไม่มีประสบการณ์ ก็ไม่อยากล้มนะครับคิดแล้วคิดอีกความกล้าได้กล้าเสียอาจจะน้อยหน่อย ผมว่าความกล้าไม่มี อ่ะ เห็นคนอื่นทำอะไรแล้ว success เราทำตาม
Play safe ไปดีกว่า
ผมบอกได้เลยโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จแบบเขาแบบคนที่เราทำตาม น้อยมาก
อืม
ในเมื่อมันถูกทำไปแล้วอะฮะ
มันไม่ได้ทำสิ่งใหม่
ใช่
ผมว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ เนาะ SME ไทยจะต้องเปิดใจเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ไม่ได้สนใจแค่การทำ Product หรือ Service ให้ดีซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใส่ Branding เข้าไปเราใส่ Creativity เข้าไป เราจะกลายเป็น SME กลายพันธุ์อะ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับคุณต่อว่าคุณต่อพูดถึงเรื่องของใส่เรื่องของการทำ Product เข้าไปเนี่ย ในฝั่งของเอเจนซี่เองนะครับเวลาที่พอเรามาเปิดเองผมเองก็คุยแล้วก็ได้คุยกับผู้ใหญ่หลายคนที่มีประสบการณ์เปิดเอเจนซี่มาก่อนผมเนี่ย อันหนึ่งที่ผมเรียนรู้และไม่ทำแน่ๆเนี่ยคือการเอาเงินเป็นตัวตั้ง นะครับตอนที่เปิดเอเจนซี่ ผมเคยดูวิดีโออันหนึ่งของสตีฟ จ็อบส์ เขาให้ความสำคัญคำว่า product people หรือคนที่ทำสินค้า เขาบอกว่าหลายบริษัทเอาคนที่เป็น finance ขึ้นมา เป็นใหญ่ เหนือกว่าคนที่ทำ product เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินธุรกิจเนี่ยมันหวังผลกำไรแน่นอนคนที่เป็นฝั่ง finance ถูกไหมฮะเพราะทุกอย่างคิดเนี่ย กำไรเท่าไหร่ กี่ปีคืนทุน แต่มันไม่ได้เอา ความดีของสินค้ามันไม่ได้ถูกพัฒนาให้เต็มที่มันมีข้อจำกัดให้กับ product people หลายอันที่ Steve Jobs เล่าคือความล้มเหลวของบริษัทเหล่านั้นคือเขาไม่ได้เอาคนที่ทำ product เข้ามาอยู่ ในบอร์ดของคนตัดสินใจนะครับมันก็เลยถูกทำโดยมีเงินเป็นตัวตั้งมากกว่า ที่ Audacity ตอนที่เราเปิดเรารวมคนที่ชอบงาน Creative เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเรียนตามตรงบางจ็อบบางงานถ้าเรารู้สึกว่าเราอาจจะได้กำไรไม่เยอะ โหแต่เราได้งานครีเอทีฟขึ้นอีกเยอะเลยเนี่ย เราไม่ลังเลเลยนะครับที่จะทำ
จริงๆคนที่ถือว่าเราเป็นดีไซเนอร์หรือเราเป็นครีเอทีฟเนี่ย บางทีเราก็อยากจะปล่อยของดีๆออกไปเหมือนกันฉะนั้นเราก็เนาะอยากให้คน ให้โอกาสเราต่อให้รายได้อาจจะไม่เยอะแต่เรายอมทำ
ใช่ จริงครับ
สุดท้ายครับ ผมได้รู้จักพี่จอนเพราะผมเห็นพี่จอนทำ media ทำ Facebook ทำ YouTube ให้ความรู้เรื่อง Branding เรื่อง Creative อะไรที่ทำให้พี่จอนออกมาทำสิ่งนี้ เพราะว่าการทำสิ่งนี้มันไม่ได้ช่วยให้มีรายได้เลย มันเป็นค่าใช้จ่ายอีก
ที่เรามาทำช่องนะครับที่ชื่อว่า audacitybkk นะครับเราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่า พอได้มาเปิดเองแล้วเราทำกับลูกค้าหลายรายนะครับเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าหลายคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานกับเอเจนซี่มาก่อนไม่รู้ขั้นตอนการทำงานไม่รู้ว่าใช้เอเจนซี่แบบไหน นะครับไม่รู้เบื้องหลังการทำงานกว่าจะได้งานโฆษณาออกมาสักชิ้นหนึ่งโอ้โหมันใช้เวลามันใช้คนใช้สมองมากขนาดไหน ก็เลยคิดว่าเลยเราอยากจะ educate คน ให้ความรู้นะครับให้กับ ลูกค้าหลายๆรายเพื่อตัวเราเองเวลาที่เราได้ทำงานกับเขาเราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเราก็เลยทำช่อง บน Facebook บน YouTube แล้วก็บน TikTok นะครับก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่อยๆกับอีกอันนึงเนี่ย หลังจากโควิดนะครับเราเห็นเลยว่าลูกค้าหลายรายทำคอนเทนต์เองแล้วคอนเทนต์บางอัน ถ้ามันอย่างที่ผมบอกบีบมะนาวนิดนึง โรยพริกไปสักหน่อยโหมันน่าดูขึ้นเยอะเลย เราก็อยากจะ inspire เป็นแรงบันดาลใจให้ลูกค้าเหล่านั้นที่ทำคอนเทนต์เองในบางอันเนี่ยทำให้มันสนุกขึ้นดีขึ้นน่าสนใจขึ้นนะครับ อาจจะใช้เงิน boost น้อยลงแล้วได้ engagement ดีๆบ้างนะครับก็เลยคิดว่างั้น ผมเองกับทีมเนี่ย เรามีการอัปเดตเทรนด์โฆษณาจากโลกคือเราดูเป็นนิสัยอยู่แล้วด้วยการที่ต้องทำอาชีพนี้เนี่ย เราก็เลยเอาสิ่งที่เราแชร์กันในบริษัทนะครับ เอามาเล่าให้ฟังบนช่องนี้ด้วยนะครับก็เลยจะเล่าให้ความรู้ ผู้ประกอบการหรือ Marketing เจ้าของแบรนด์ต่างๆเรื่องของขั้นตอนการทำงาน Marketing และ เป็นแรงบันดาลใจด้วยการเอาเคสเมืองนอกหรือเคสเมืองไทยที่ดีๆมาเล่าให้ฟัง
ฉะนั้นเพจหรือช่องก็ไม่ได้เน้นการขายของเลย แต่ให้ความรู้เต็มๆ
ใช่ครับ
ต่อให้ไม่ได้ไปเป็นลูกค้าก็สามารถเสพความรู้ได้
ใช่ครับแล้วก็พยายามนะครับที่จะให้ความรู้ในมุมมองของครีเอทีฟ มองแบบครีเอทีฟเพราะผมเห็น ในบ้านเราในช่องโซเชียลต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครเอา เคสของธุรกิจหรือการตลาดมามองในมุมครีเอทีฟเท่าไหร่
ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการทำการตลาดโดยที่เราเข้าใจเรื่อง Branding ด้วยเข้าใจเรื่อง Creativity ด้วยเนี่ย มันจะไม่ใช่ตัวบวกให้กับธุรกิจ แต่มันคือตัวคูณให้กับธุรกิจ ฉะนั้นถ้า เรามีเวลาธุรกิจเราเริ่มนิ่งมากขึ้น อยากให้เจ้าของธุรกิจเริ่มมาโฟกัสเรื่องพวกนี้มากขึ้น เราอาจจะเริ่มทำเองก็ได้ หาความรู้จากช่อง audacitybkk ก็ได้ หรือถ้าเราคิดว่าเราพอมีงบประมาณ อยากมี partner ที่จะเข้ามาช่วยเราคิดเรื่องพวกนี้ ก็ลองดูเอเจนซี่ที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ หรือว่าลองติดต่อทาง Audacity ก็ได้ แล้วจะบอกว่าหลังจากนี้ ทางพี่จอนเนี่ยก็จะเข้ามาร่วมกับช่อง torpenguin ในการให้ความรู้ธุรกิจ SME ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ ในเรื่องของการตลาดใหม่ๆ Case Study ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนก็อย่าลืมคอยติดตามในช่อง torpenguin ด้วย เราก็จะมีคนเก่งๆ มาแชร์ประสบการณ์ความรู้มากขึ้นไปกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาติดตามกันว่า EP หน้าเราจะพูดคุยกับใคร เดี๋ยวเจอกัน